คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ Lucky neko กับงบติดกระเป๋าไม่ถึงร้อยนะวันนี้นะ มา จัดซะหน่อยแบบธีมทุนน้อยคุณผู้ชม วันนี้ขอซื้อแล้วกันคลิปนี้นะ เจ็ดสิบห้าบาท กับการซื้อฟีเจอร์ bet หนึ่งบาทคุณผู้ชมไป ขอ ขอขึ้นสัก ถ้าหวังนะขอห้าร้อยก็พออะ ไม่หวังอะไรมากมาย กับงบเก้าสิบหกตรงนี้คุณผู้ชม จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า รู้สึกว่า พี จี ตอนนี้แมวค่อนข้างมานะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าแต่ว่า คลิปก่อนๆหน้านี้ถือว่าโอเคนะใช้ได้ คูณสิบกับห้าหมุน ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Baby hot spin อีกเช่นเคยเนาะวันนี้อยู่กับพี่เหมียวคนดีคนเดิมนะจ๊ะใครที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยจ้ะกราบขอบพระคุณมากเลยฮะ สี่หมุนกับคูณสิบสองก็ ไม่แย่นะหลังจากนี้ขอแบบสวยๆหน่อยเหอะ มาไหลยี่สิบ เป็น J ว่ะ โอเค J สวยมี Y ตรงนั้น มันเบ็ดบาทเดียวนะมันก็ประมาณนี้แหละคุณผู้ชม เฮ้ยหนึ่งสองสามว่ะ เรายังเล่นได้นะ ยังเล่นต่อได้คุณผู้ชม เท่าที่คาดหวังคืออ่ะห้าร้อยจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า ถ้าซื้อสองบาทก็ไม่ไหวอีก ไม่ถึงคุณผู้ชม ต้องเล่น ไม้เจ็ดห้าเหมือนเดิมว่ะ มาแล้วเปล่า ฟรีในฟรี ถ้าได้มันจะดีมากเลยนะ โอเค สวยงาม สิบเก้าคูณสี่คุณผู้ชมเส้นทางยังอีกยาวไกลนะสำหรับไม้นี้ แต่ว่ามันโหดนะถ้าคูณมันไหลคุณผู้ชม คูณยี่สิบเนี่ยโอเคเลย ต่อให้เป็นเบ็ดบาทเดียวก็มีลุ้นที่จะแตกโหดได้เหมือนกันนะ สวยงามฮะ เป็นไหล เจ สิบ แล้วตรงกลางว่าไง ไม่ใช่ปลาดิบว่ะเป็น J ตรงนั้นคุณผู้ชม คูณสิบอยู่ฮะ คูณยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ตอนนี้อยากได้คูณมากกว่า มา สวยงาม โอ้โห เรียงราย โอ้ แล้วแบบแมวทองขาดแค่ช่องแรกช่องเดียวนะ โอ้ไม่งั้นนี่ น่าจะอิ่มอยู่ไม้นี้ มาเอาปั้น โอ้ไหลไปคูณยี่สิบหกแล้วเหลืออยู่ประมาณเจ็ดหมุนนะ น่าจะได้อยู่ ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือไปแล้ว ว่าไงเพื่อน แต่ แต่ห้าร้อยได้หรือเปล่า โอ้โหคูณมันไหลเกินไป แต่ตัวจ่ายไม่ให้เลยอ่ะ เป็นใบพัดคูณสามแปดมันแค่สี่ตัวเท่านั้นนะ โอ้ ไปคูณสี่สิบก็จริงนะแต่ว่า วินมันอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เท่านั้นเอง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ สองบาทไหม ร้อยห้าสิบ ซื้อได้แหละไป เสียวว่ะไม้นี้ โอ้โหแล้วเหลือห้าหมุนยังคูณอยู่แค่หก เพราะตรงนี้มีเคนะ อ่ะมาสวยจัด scatter ลงตรงนั้นคุณผู้ชมแบบนี้หวานเจี๊ยบ กลายเป็นว่าฟรีในฟรีสองรอบติด สองไม้ติดเลยอ่ะ มาสวย อ่ะกูเอาสามร้อยก็ได้อ่ะเพื่อนกำไรสองร้อยพอ ห้าร้อยน่าจะไกลตัวไป โอ้แล้วคูณยี่สิบแล้วนะเหลือสิบหมุนตรงนี้เหลือเฟือนะอยู่ที่ว่ามันจะจ่ายไม่จ่ายแค่นั้นเอง คูณยี่สิบสองมาสวยจัด สี่สิบเก้า รางวัลก้อนโต สามสิบ เฮ้คูณมันโอเคนะแต่ว่าอยู่ที่มันจะจ่ายหรือเปล่าเท่านั้นเอง ขอเหอะ นิดเดียวขออีกร้อยเดียวเนี่ย สวยงามมาใบพัดตัวแพงมาสองร้อยสี่ เอาดิ เมกะไปเลยฮะ โอ้โห มา หวานเจี๊ยบละ โอ้จะไม่ให้จริงเหรออาถรรพ์สามหมุนหรือเปล่า แต่แค่นี้มันก็เกินพอแล้วนะ แต่ปิดท้ายสวยๆให้หน่อยเป็นเคมา ช่องแรก โอ้ช่องแรกเป็นคิวช่องแรกไอ้ข้าวปั้น โอ้แล้วคูณสี่หก โอ้โห คอมโบนี้ร้อยแปดแปดคุณผู้ชมกับคูณสี่หกแล้ววินไปที่เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ป่ะ โอ้โหเอาจัด พอเลยจบเกมเลยมาหกสิบเก้า กำไรเน้นๆอยู่ ถือว่ากำไรนี่โอเคมากเลยนะคุณผู้ชมแปดร้อย เรากลับอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบแปด โอ้เอาเรื่องจัด ประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่เมียขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายฮะ